ให้ดูผมตอนนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีความฟูเห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่องlicktgaนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในห้องน้ำนะ แล้วก็สภาพแบบนี้เลย วันนี้นะคะจะมาแชร์ว่าปกติแล้วดูแลเส้นผมยังไงนะคะ เพราะว่าลิกดูแลเส้นผมเองนะคะ แล้วก็นี่คือเส้นผมที่ทำเคราตินมาน่าจะ 9 เดือนถึง 10 เดือนแล้วนะคะ ก็จะเป็นผมที่มันจะมีความฟูมีความหยักศกนะ เพราะว่าเส้นผมใหม่ของลิกเนี่ยมันยาวขึ้นนะคะ แต่ส่วนที่เคยทำเคราตินมาเนี่ยมันก็ยังมีความตรงอยู่นะในส่วนปลายนะคะ หลักในการดูแลเส้นผมของลิกเนี่ยง่ายๆเลยคือในเรื่องของการทำความสะอาดเส้นผมนะคะ เติมความชุ่มชื้น แล้วก็ปกป้องเส้นผมนะคะ แล้วก็ไม่ใช้ความร้อนเท่าไหร่นะ ประมาณนี้เลย 4 อย่างหลักๆเลยนะคะ สภาพเส้นผมตอนนี้คือผมที่ยังไม่ได้สระเลยนะคะ ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะ ว่าผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พื้นเพเนี่ยสภาพเส้นผมของลิกนะจะเป็นคนผมหยักศกนะคะ จะมีความหยักศกในส่วนเนี่ยส่วนเนี้ยเห็นไหมคะอันนี้คือผมที่ไม่ได้ทำเคราตินนะเพราะว่าเป็นเส้นผมที่ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าผมที่เราทำเคราตินมาเนี่ยมันก็ยังมีความตรงอยู่ก็คือส่วนปลายนะคะ อันนี้คือส่วนปลายคือเส้นผมเก่านั่นเองนะมันยังมีความตรงอยู่นะคะ หลักๆเลยอะคือลิกจะชอบใช้แชมพูที่ให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่รู้สึกว่าผมเรามันแบบมีความแบบร่วงเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นแชมพูที่ช่วยลดปัญหาผมร่วงอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นการกระตุ้นให้เส้นผมของเรามันงอกใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครที่ติดตามกันก็จะเห็นลิกมีรีวิวไปหลายแบรนด์เหมือนกันนะ ก็สามารถไปลองใช้ตามกันได้ ถ้าเกิดว่าเป็นแชมพูสูตรลดผมร่วงอะไรเงี้ยลิกจะชอบใช้ของ e f l o c h ที่เป็นสูตรที่หลายๆคนเคยเห็นกันเนาะ แล้วก็จะมีล่าสุดที่ได้ลองไปก็เป็นของ Sunsilk นะคะ สูตรสีแดงมะคำดีควายนั้นก็ดีเหมือนกัน แล้วก็จะมีของแบรนด์นี้ก็โอเคนะทุกคน อันนี้อยู่ในห้องน้ำพอดี นะ อันนี้นะน่าจะอ่านว่า Real หรือ Real เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็โอเคเหมือนกันสำหรับสูตรลดผมร่วง ความชุ่มชื้นเนี่ยเหมือนกับผิวของเราเลยค่ะ ผิวหน้าเราหรือว่าผิวตัวเนี่ยความชุ่มชื้นก็คือเป็นพื้นฐานของผิวสุขภาพดีใช่ไหมคะ ความชุ่มชื้นก็เป็นพื้นฐานของเส้นผมที่สุขภาพดีเช่นกันนะคะลิก็เลยจะชอบใช้แชมพูที่แบบเป็นสูตรที่ให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมนะ ที่ชอบใช้นะคะก็จะมีของซูบากิขวดสีขาวฟ้าอันนั้นหมดไปแล้วนะคะ ไม่มีขวดให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรนึงอันนี้ของซูบากิเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขวดสีแดงนะเรียกว่าของแบรนด์เนี้ยเขาทำแชมพูครีมนวดแล้วก็ทรีทเมนต์มาดีมาก แล้วก็ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็ใช้ดีจริงๆ คือใช้แล้วผมนุ่มนะคะ ผมมีความชุ่มชื้นนะ ชอบมากๆเลย อันนี้ก็ลองไปหาใช้กันดูจะมีขายในวัตสันด้วยนะคะ แล้วก็ที่ชอบก็จะเป็นของแบรนด์นี้นะคะ ของมิดซองแซนอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะดีว่าใช้แล้วผมมันแบบมีความแข็งแรงชุ่มชื้นนะคะ ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าช่วงนี้ผมเรามันมีความชี้ฟูมันดูแห้งอะไรอย่างนี้นะคะลิก็จะใช้แชมพูครีมนวดใช่ไหมคะ แล้วก็จะตามด้วยทรีทเมนต์บำรุงผมนะคะ ที่ให้ความเข้มข้นกับเส้นผมนะ ที่ชอบใช้นะคะ หลักๆเลยจะมีอยู่ 3 แบรนด์ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก่อน อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยใช้กันเนาะของ BSC อันนี้ใช้แล้วผมนุ่มมากผมเรียบรื่นนะคะคือแค่แบบว่าเป่าผมให้แห้งอะผมเราก็ดูแบบสลวยดูตรงแล้วนะคะโอเคมากๆแล้วก็ปริมาณให้มาเยอะมากนะแล้วคือกลิ่นหอมด้วยเวลาใช้แล้วมันทำให้ผมเราอะมีความแบบนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่นหอมอันนี้คือแบบเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมเพิ่มไปอีกนะคะดีมากเลยแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบเหมือนกันนะคะของแบรนด์นี้อันนี้คือใช้ไปหลายกระปุกแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ใช้แล้วคือผมแบบนุ่มผมหอมนะคะผมเรียบลื่นสลวยนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่หาซื้อได้ง่ายเลยในวัสันนะคะอยากให้ทุกคนไปลองเป็นมาสก์บำรุงเส้นผมนะคะของแบรนด์ซูบากินะอย่างที่บอกไปเลยว่าของแบรนด์นี้เนี่ยใช้ดีหลายอย่างมากนะคะแชมพูครีมนวดเขาดีนะแล้วก็ทรีทเมนต์อย่างเงี้ยอะมาสก์หมักผมก็ดีอันนี้ใช้หมดแล้วนะคะอยากบอกเลยว่าเนี่ยเป็นแบบ the best มาสก์บำรุงผมที่ชอบมากๆแล้วก็จะซื้อใช้ซ้ำอีกนะคะคือใช้แล้วมันทำให้ผมเรามันมีความแบบ ชุ่มชื้นขึ้นนะคะผมนุ่มเรียบรื่นแล้วก็ผมดูเงานะและที่สำคัญเลยคือกลิ่นหอมมากคือใช้อันนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการสระผมแบบ 2-3 วันอะไรเงี้ยผมยังหอมอยู่เลยนะเพราะว่ากลิ่นเขาหอมติดผมดีมากๆเลยก็เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วเนาะก็คือจะมีแชมพูครีมนวดที่ใช้เป็นประจำคือแบบเน้นในเรื่องของสูตรความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ถ้าวันไหนที่อยากจะแบบเติมความชุ่มชื้นแบบว่าจัดเต็มหน่อยก็ใช้พวกมาสก์บำรุงผมหรือว่าทรีทเมนต์อะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เพิ่มไปให้ดูผมตอนนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีความฟูเห็นไหม คือผมยังไม่ได้หวีด้วยแหละ <laughs> มันก็จะมีความฟู มีความหยักศกนะคะ แล้วก็จะมีความแห้งในส่วนปลาย ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแลเส้นผมกัน ก่อนที่จะสระผมทุกครั้งนะคะลิจะหวีผมก่อนนะคะ การหวีผมก่อนสระเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราแบบไปหวีตอนที่ผมมันเปียกเนี่ย มันทำให้ผมเราอ่ะมันหลุดร่วงแล้วก็ขาดได้ง่ายนะคะ นี่ก็จะหวีผมก่อนที่จะสระผมทุกครั้งนะคะ เวลาสระมันจะได้ทำให้ผมเราไม่พันกันด้วยนะคะ แล้วก็ การบำรุงต่างๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดีด้วยนะคะ มันก็ต้องหวีก่อน หวีที่ดิใช้เนี่ยดิใช้ของแบรนด์นี้นะคะ Aveda นะ อันนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ชอบมาก คือราคามันแบบสูงนิดนึง แต่ว่าเวลาหวีแล้วมันช่วยถนอมเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็หวีในส่วนที่ผมเรามันพันกันได้ง่ายนะ อันนี้ดีมากๆเลย ชอบ อันนี้คือหวีผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่คือผมของลิกตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะดูแลเส้นผมนะ ที่ลิกจะใช้คือพวกแชมพูครีมนวดทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ ให้ดูกันก่อนว่าตอนก่อนใช้เป็นยังไงบ้างนะคะ คือทุกคนจะเห็นนะว่า ส่วนที่ลิกเคยทำเคราตินมาเนี่ย ตรงส่วนปลายเห็นไหมคะ มันยังมีความตรงอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง มันยังมีความตรงอยู่นะคะ เห็นไหมเนี่ย ส่วนเนี้ยค่ะ ส่วนแบบส่วนประมาณครึ่งผมเลยอะยังมีความตรงอยู่ อันนี้คือผมที่ไม่ได้มีการหนีบเลยนะคะ ไม่ได้ไดผมเลย แต่ว่าผมที่อยากโศกอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเส้นผมที่ขึ้นใหม่ มันก็จะมีความฟูนะคะ เห็นไหมเนี่ย มันจะมีความฟูแล้วก็ ดูหยักศกนะคะ มันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเทียบกับส่วนที่เราเคยทำเคราตินด้านล่างมานะคะ ทีก็ใช้วิธีในการดูแลเส้นผมเองคือเนี่ยแหละค่ะ เติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม เพราะว่ามันทำให้พอผมเรามีความชุ่มชื้นเนี่ย มันทำให้เส้นผมของเราอ่ะมันเรียบแล้วก็ดูแบบตรงดูสลวยขึ้นนะคะ พอเราหวีผมแล้วนะคะ เราก็จะสระผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เวลาสระผมอ่ะลิจะก้มหัวลงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบทำความสะอาดเส้นผมได้แบบทั่วถึงในส่วนท้ายทอยด้วยนะคะ ก่อนที่จะใช้แชมพูลิจะล้างน้ำเปล่ารอบนึงก่อนนะคะ เป็นการล้างพวกฝุ่นต่างๆออกไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยใช้แชมพูนะคะ วันนี้จะใช้เป็นแชมพูของแบรนด์นี้แล้วกันนะ ของซูบากินะคะ เพราะว่าลิชอบมาก มันให้ความชุ่มชื้นดีเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อแชมพูหน่อยนะคะ จะเป็นแบบนี้ มันจะหอมมาก นี่ค่ะ อันนี้เลย นี่ก็จะถู ให้ทั่วก่อนนะคะ ให้มันเกิดฟองแล้วก็ค่อยสระ เวลาสระนี่ก็จะก้มหัวนะ มันเมื่อยนิดนึงทุกคน แต่ว่ามันทำให้เราแบบ สระผมช่วงโคนข้างหลังได้ด้วยนะคะ ระหว่างที่สระผมอะค่ะลิก็จะนวดนวดด้วยนะคะ นวดนวดหัวตัวเองอะมันเป็นการกระตุ้นให้แบบการไหลเวียนของเลือดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะดีด้วยนะ ขั้นตอนการสระผมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ เหมือนเราล้างหน้าเลยค่ะ คือถ้าเราทำความสะอาดเส้นผมเราสะอาดแล้วก็ผมยังมีความชุ่มชื้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เส้นผมมันก็จะไม่เสียสมดุลจะไม่แห้งด้วย แล้วก็เวลาที่เราบำรุงอะไรไปมันก็จะซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดีด้วยนะคะ โอเคทุกคนนี้ก็สระผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งพอเราสระไปแล้วเนี่ยผมเรามันจะมีความแบบรู้สึกว่าสะอาดขึ้น แต่ว่ายังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดลิสระผมทุกๆวันเนี่ยลิจะใช้แชมพูครีมนวดแล้วก็เป่าผมไม่แห้งนะคะ แล้วก็ใช้พวก oil จบเลยนะแต่ละวัน แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยละกันนะ วันนี้จะใช้ครีมนวดแล้วก็ผสมกับเป็นทรีทเมนต์บำรุงผมนะคะ วันนี้ใช้ของ BSC นะคะ อันนี้นะ แค่ครีมนวดอันนี้มันก็ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผมนุ่มแล้วนะในแต่ละวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ ร่วมกับพวกทรีทเมนต์หมักผมอ่ะมันจะยิ่งผมนุ่มยิ่งขึ้นทุกคนมันจะแบบเป็นการบำรุงแบบเข้มข้นเลยนะคะ วันนี้ที่ใช้ของ BSC เพราะว่าเรียกว่าราคาเขาไม่แพงแล้วก็ปริมาณเยอะแล้วผมก็นุ่มนะคะ แล้วก็นี้จะมีสารสกัดจากซูบากิ oil เหมือนกันนะคะ ใช้ประมาณนี้นะคะ ถูๆหน่อย อันนี้ก็จะแบบชโลมไปเลย ค่อยๆนวดไปนะคะ เนี่ยเราจะ ใช้ตั้งแต่ส่วนกลางศีรษะเลย นะคะ จะสังเกตนะวันนี้จะเน้นปลายเป็นหลักเลย เพราะว่าอยากให้ปลายมันนุ่มๆนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าใครอยากทำนานกว่านั้นก็ได้นะ ประมาณ 15 นาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงอ่ะ 5 นาทีก็โอเคแล้วนะคะ ผมมันก็นุ่มแล้วนะ แต่ว่าวันนี้จะ หมักทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ครบ 10 นาทีที่หมักผมทิ้งไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ผมมีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ คือแบบรู้สึกได้เลยว่าผมชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างเส้นผมให้สะอาดก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกัน พอสระผมแล้วนะนี่ก็จะใช้ผ้านี้นะคะ ซับผมให้ผมหมาดนะ อันนี้จะเป็นผ้าที่ซับผมให้ผมแบบแห้งไวขึ้นนะคะ เหมาะมากกับคนที่ผมหนาหรือว่าผมยาวนะ เพราะว่ามันช่วยลดเวลาในการเป่าผมให้แบบเป่าผมแล้วมันแห้งไวขึ้นนะทุกคน เพราะว่าตัวผ้ามันจะซับน้ำไปได้ส่วนหนึ่งนะ พี่จะใช้ที่หนีบอันนี้หนีบอีกรอบ เพราะว่าผมนี่เยอะมากเลยแล้วมันหนักด้วย เดี๋ยวผมหลุดนะ โอเคทุกคนก็จะซับอย่างเงี้ยประมาณ 10 นาทีเพื่อให้ตัวผ้าค่ะซับน้ำออกไปส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยใช้ไดร์เป่าผมอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็ใช้ผ้าในการซับผมให้แห้งประมาณหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นว่าผ้าเปียก มากๆแล้วก็หนักด้วยนะ คือมันซับน้ำประมาณหนึ่งนะคะ ผมเรามันก็จะหมาดขึ้นนะ มันทำให้ขั้นตอนการเป่าผมของเราเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นด้วยนะคะ ก่อนเป่าผมทุกครั้งนะคะ หรือว่ามีการใช้ความร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จะต้องใช้พวกเซรั่มหรือว่า oil ในการบำรุงเส้นผมก่อนนะคะ ที่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นของแบรนด์นี้นะ ที่ชอบใช้มาก อันนี้คือที่หมดไปแล้วนะคะ ดีมากเลย เป็นเซรั่มบำรุงเส้นผมถูกและดีนะคะ ให้ผมเรามันมีความแบบนุ่มนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้น เส้นผมไม่พันกันนะ วันนี้ใช้เป็นสูตรนี้นะคะ อันนี้ใช้แบบหมดไปหลายขวดนะ สูตรนี้นะคะ ดีมาก ลองหามาใช้กันดูทุกคน จะมีขายในร้านวัตสันนะคะ ก็จะใช้ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าผมยาว นี่ กลิ่นหอมด้วย ถูอย่างนี้ก่อนนะคะ ชโลมแบบให้ถูอย่างนี้ก่อน แล้วก็ ออกมาลูบๆเส้นผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะ แต่ว่านี่จะไดผมคือจะใช้เป็นความร้อนระดับแบบอุ่นๆนะคะ ระดับหนึ่งนะ ที่เป่าผมนี่ใช้ของไดสันนะคะ อันนี้ซื้อมาหลายปีแล้วใช้ดีมาก คือมันช่วยถนอมเส้นผมนะคะ คือผมไม่แห้งเสียด้วย แล้วก็ ทำให้ผมมันแบบแห้งไวดีนะ สำหรับคนผมหนาแล้วก็ผมเยอะแบบลิกนะ รู้สึกว่ามันใช้เวลาไม่นาน ก็คือเวลาลิกเป่าเนี่ยลิกจะใช้ระดับพัดลมระดับที่2นะคะ แล้วก็ใช้ ความร้อนระดับที่1นะคะ ก็คือจะให้มันมีความอุ่นๆนะ จะไม่ได้ร้อนนะคะ ใช้มือดึงผมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยเป่าลงมาอย่างนี้นะคะ มันทำให้เส้นผมมันเรียงตัวสวยด้วยนะคะ แล้วก็ทิ้งตัวมีน้ำหนักโอเคเลยนะ ระหว่างที่เป่าผมอะค่ะจะใช้หวีก็ได้นะคะลิชอบใช้หวีอันนี้นะเพราะว่ามันจะช่วยให้ เวลาเราหวีไปเนี่ยเส้นผมมันจะแบบเรียงตัวแล้วก็ไม่พันกันด้วยนะคะแล้วก็ถนอมเส้นผมด้วยนะ เนี่ยค่ะก็พอเป่าผมเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นว่าผมที่ตอนแรกเนี่ยมันดูชี้ฟูค่ะมันดูเรียบขึ้นนะก็เวลาสางผมเนี่ยมันก็จะสางผมได้ง่ายนะคะผมไม่พันกันแล้วก็ความชี้ฟูของเส้นผมเนี่ยมันก็ลดลงไปด้วยนะคะเห็นไหมคือแบบดีขึ้นเลยอันนี้คือเราไม่ได้ใช้ที่หนีบผมเลยนะทุกคนหลังจากที่เป่าผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะใช้เซรั่มปิดท้ายอีกรอบนึงนะคะ ให้ผมมันแบบมีความ เรียบอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหมพอเราใช้แบบเซรั่มชโลมเนี่ยมันจะดูเรียบลง <laughs> เพราะว่าผมลิกเยอะมากนะคะต้องใช้แบบว่าเซรั่มในการแบบบำรุงไงเห็นปะผมมันจะดูแบบ เรียบมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความเงาก็ไปลองทำกันดูนะคะใครที่ อยากดูแลเส้นผมเองนะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อแชมพูครีมนวดได้ตามร้านทั่วไปจะเห็นนะคะว่าผมมันดูเงาขึ้นนะผมเรียบลื่นนะคะแล้วก็เส้นผมเรียงตัวสวยนะคะมันจะดูมีความแบบเรียบตรงขึ้นแล้วก็ความชี้ฟูเส้นผมเนี่ยมันก็ลดลงด้วยนะคะแล้วก็ผมดูเงาสุขภาพดีเลยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลเส้นผมที่ดิกทำประจำนะคะเวลาที่แบบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะคือหลักๆอย่างที่บอกกันเลยทุกคนก็คือทำความสะอาดเส้นผมแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะแล้วก็ปกป้องเส้นผมนะคะคือใช้ผลิตภัณฑ์พวกเซรั่มอะไรเงี้ยค่ะเป็นการว่าปกป้องเส้นผมจากพวกความร้อนต่างๆนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนถ้าเกิดไม่จำเป็นนะคะ4อย่างนี้เลยที่ทำเป็นประจำนะคะแล้วก็ดิชอบใช้พวกแชมพูครีมนวดที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ใช้ทรีทเมนต์บ่อยๆแบบหมักผมอะไรเงี้ยมันช่วยเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาดูคลิปนี้กันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ